สวัสดีครับพบกับสุรข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ อิชิอิโจนาธานเข็มดีเปิดใจก่อนชี้ชะตาแชมป์กับทีมชาติซีเรีย ข่าวดีทัพช้างศึกนะฮะไม่มีนักเตะที่ได้รับบาดเจ็บแม้แต่คนเดียว มาซาดะอิชิอิหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่น เตรียมนำทัพช้างศึกทีมชาติไทยของเรานะฮะ ชี้ชะตาแชมป์พบกับทีมชาติซีเรียทีมแกร่งจากตะวันออกกลางณสนามกีฬาติณสูลานนท์จังหวัดสงขลาวันที่ 14 ตุลาคมนี้ มาซาดะอิชิอินะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยเปิดใจก่อนนำทีมลุ้นแชมป์แรกในรอบ 7 ปีโดยระบุว่า สำหรับเกมที่ผ่านมาผมต้องขอบคุณแฟนบอลที่เข้ามาเชียร์กันเต็มสนามพรุ่งนี้ผมคิดว่าฝนก็อาจจะตกอีกแต่เราก็ต้องพยายามทำผลงานให้ออกมาดีที่สุด และหวังว่าแฟนบอลจะเข้ามาเชียร์พวกเราเยอะเหมือนกับเกมที่ผ่านมา สำหรับการเจอกับซีเรียครั้งก่อนกับครั้งนี้มีความแตกต่างกันเยอะมากโดยเฉพาะนักเตะ จึงไม่สามารถตอบได้ว่าทีมชุดนี้จะแตกต่างกันอย่างไรส่วนเกมนี้จะจัดตัวอย่างไร ผมคงไม่สามารถตอบได้แต่เรามีแผนที่จะเจอกับซีเรียส่วนนักเตะไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหนักทุกคนพร้อมที่จะลงสนามเกมนี้นักบอลบางคนอาจจะมีอาการล้าแต่เชื่อว่าทุกคนจะพร้อมสำหรับเกมในวันนี้ ส่วนทางด้านโจนาธานเข็มดีนะฮะกองหลังดีกรีทีมชาติไทยกล่าวว่าก็ต้องยอมรับนะครับว่าเกมกับซีเรียจะเป็นเกมที่ยากอย่างแน่นอนเพราะซีเรียก็เป็นทีมที่ดี แต่พวกเราก็พร้อมที่จะลงสนามและหวังว่าเราจะสามารถคว้าแชมป์ให้กับแฟนบอลได้ สำหรับข้อผิดพลาดจากเกมในนัดก่อนหน้านี้เราต้องเข้าใจตัวเองเชื่อมั่นในตัวเองว่าเราทำได้ดีมันอาจจะเกิดจากสภาพสนามซึ่งเราคงไม่สามารถไปยึดติดหรือคิดมากได้หลังจบเกมไปก็ได้คุยกับทั้งเพื่อนร่วมทีมและโค้ชทุกคนก็ให้กำลังใจผมขอเชิญแฟนๆเข้ามาชมเกมให้เต็มสนามเชื่อว่าเกมนี้จะเป็นเกมที่สนุกและหวังว่าไทยจะคว้าแชมป์มาครอบครองได้สำเร็จนะครับ โผ 11 ตัวจริงทีมชาติไทยพบทีมชาติซีเรียรอบชิงชนะเลิศ มาซาดะอิชิอิหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นนะครับเตรียมนำทัพช้างศึกทีมชาติไทยล่าแชมป์คิงคัพณสนามกีฬาติณสูลานนท์จังหวัดสงขลา ระหว่างวันที่ 11 ถึงวันที่ 14 ตุลาคม เปิดผัง 11 ตัวจริงทัพช้างศึกทีมชาติไทยคาดมาซาดะอิชิอิ ส่งลงชี้ชะตาแชมป์คิงคัพ 2024 พบกับทีมชาติซีเรียทีมแกร่งจากตะวันออกกลางในวันที่ 14 ตุลาคมตามเวลาประเทศไทย 2 ทุ่มตรง มีสะพายปรับทัพฝั่งซ้ายส่งศศลักษณ์ไหประโคนยืนประจำการพร้อมด้วยเอกนิษฐ์ปัญญาดาวรุ่งตัวเก่งจากญี่ปุ่นอุระเลดไดมอนด์ เราไปเริ่มต้นกันที่ผู้รักษาประตูนะฮะปฏิวัติคำไหมจากทูแบงคอกยูไนเต็ดกองหลังนิโคลัสมิโกสันจากโอบีโอเดนเซ่ลีกสูงสุดของเดนมาร์ก โจนาธานเข็มดีจากราชบุรี FC เอเลสดอลเลาะจากบุรียูไนเต็ดอินโดนีเซีย สสลักไหประโคนจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ต่อไปเป็นกองกลาง รับคู่นะฮะวิริยเทพป้อมพันธ์จากทูแบงคอกจะจับคู่กับวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญจากการท่าเรือ FC ส่วนกองกลางเป็น3ประสานในแนวรุกเจริญศักดิ์วงกรจากบีจีปทุมชนะทิพย์สงกสินจากบีจีปทุมเอกนิษฐ์ปัญญาจากอุระเรดไดมอนด์ญี่ปุ่น ส่วนกองหน้าเป็นสุภชัยใจเด็ดจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ ส่วนตัวสำรองทีเด็ดก็ยังมีนะฮะสุพนัทเหมือนตานะครับท่านผู้ชมคอย เป็นตัวทีเด็ดในช่วงที่ต้องการประตูนะจ๊ะ ด่วนอันดับไทยพุ่งอย่างสุดเปิดอันดับโลกทีมชาติไทยหากคว่ำทีมชาติซีเรียนะฮะ อันดับพุ่งแน่นอนทีมชาติไทยชุดใหญ่ภายใต้การนำทัพของกุนซือญี่ปุ่นมาซาดะอิจิอิเตรียมนำทัพลุยสู้ศึกคิงคัพ 2024 นัดชิงชนะเลิศพบกับซีเรีย โดยทัพช้างศึกนะครับณตอนนี้มีคะแนนนะฮะ อยู่ สะสมอยู่ที่ 1,226.46 คะแนนตอนนี้นะฮะปัจจุบันทีมชาติไทยรั้งอันดับที่ ท็อป 98 ของโลกนะฮะณปัจจุบัน ส่วนทีมชาติซีเรียนะฮะปัจจุบันรั้งอันดับที่ 91 ของโลกโดยมีคะแนน 1,257.4 คะแนน ซึ่งหากทัพช้างศึกสามารถโค่นเอาชนะทีมชาติซีเรียซึ่งมีอันดับโลกที่สูงกว่าทีมชาติไทยจะได้รับคะแนนที่บวกมากถึงบวก 5.3 คะแนนซึ่งคะแนนรวมสะสมโลกจะขึ้นไปเป็น 1,231.75 คะแนนและมีโอกาสอันดับโลกพุ่งแซงเบลารุสขึ้นไปรั้งอันดับที่ 96 ของโลกเลยทีเดียว และก็จี้หูดากทีมชาติจีนอีกด้วยทั้งนี้ทีมชาติไทยทัพช้างศึกสามารถขึ้นท็อป 96 ของโลกได้ครั้งล่าสุดต้องย้อนกลับไปเมื่อปี 2008 หรือเมื่อ 15 ปีที่แล้วนะฮะโอ้โห นัดนี้มีความสำคัญนะครับสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านอย่าลืม สรวิทย์เล่าความแตกต่างฟุตบอลเยาวชนไทยกับเยาวชนเยอรมัน เรียกได้ว่าเป็นข่าว Talk of the Town นะครับสรวิทย์ศรีลาง ดาวรุ่งจากสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอะคาเดมี่เปิดเผยระหว่างการไปเก็บตัวในแคมป์ทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีการคัด ตัวลุยสู้ศึก AFC U17 ปีเอเชียคัพ 2025 รอบคัดเลือกในระหว่างวันที่ 19 ถึงวันที่ 27 ตุลาคมนี้ที่จังหวัดชลบุรีสรวิทย์เล่าถึงความแตกต่างที่ประเทศเยอรมันกับที่ไทยว่าเกมกับดอร์ทมุนด์ที่หลายๆเกม สิ่งที่ได้เห็นและรู้สึกแตกต่างคือเยอรมนีเขาให้อิสระกับเยาวชนมากๆอาจจะไม่มีแท็กติกไม่เยอะไม่ซับซ้อนแต่ทุกคนจะต้องโชว์ฝีเท้าออกมา หาวิธีคิดกันเองว่าจะต้องเล่นกันอย่างไรเพื่อให้ได้ประตูแต่ละคนจะปล่อยของอย่างเต็มที่ครับ เบสิกของเยาวชนที่เยอรมันหลายคนจะดูเกินอายุเมื่อดูจากการซ้อมทั้งเบสิกการจับบอล ไปกับบอลเดาะบอลทุกคน ดูแล้วเนียนตามากเลยแหละครับ ดูคล้ายเป็นเรื่องง่ายไปหมดเมื่อมีฟุตบอลอยู่กับเท้าซึ่งผมเห็นเด็กเยอรมันนี่เริ่มเตะบอลกันเร็วตั้งแต่ 5-6 ขวบก็ใช้ชีวิตอยู่แต่กับลูกฟุตบอลแล้วฝึกในสิ่งเดิมๆซ้ำๆเช่นเลี้ยงบอลเดาะบอลแปบอลพวกเขาดูไม่เร่งกับเกมการแข่งขัน มากไปกว่าการพัฒนาตัวเองมันทำให้เห็นว่าเมื่อเบสิกดีทำอะไรก็ง่ายไปหมดผมจะฝึกตัวเองให้ได้เป็นแบบนั้นครับ ตอนมาเล่นกับแคมป์ทีมชาติเป็นครั้งแรกมันก็กดดันครับยังรู้สึกเกรงเล่นไม่ค่อยเป็นตัวเองก็พอรู้ตัวว่าทำได้ไม่ดีเมื่อเปรียบเทียบกับพี่ๆที่ผ่านทัวร์นาเมนต์แมตช์มาแล้วแต่ตอนนี้แคมป์ที่2รู้สึกดีกว่าเดิมครับผมคิดว่าทำได้ดีกว่าแคมป์แรก ใช้คำว่าปรับตัวได้แล้วซึ่งผมก็หวังว่าจะมีชื่อลุยกับทีมชาติไทยชุดU17 ปีเป็นครั้งแรกให้ได้ครับ นี่คือการออกมาพูดของน้องนะฮะแตกต่างกันนะครับเบสิกต้องแน่นนะฮะถ้าจะทำอะไรแล้วก็ เบสิกต้องมาก่อนนะครับพอเบสิกแน่นมันจะต่อยอดได้นะจ๊ะ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะฮะซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่14 ตุลาคม แฟนๆห้ามลืมเลยขาดนะครับวันนี้ต้องเชียร์กันนะครับถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 นะครับทีมชาติไทย พบกับทีมชาติซีเรียนัดชิงคิงคัพครั้งที่ 50 นะฮะ